สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองห้าหกห้า วันนี้ก็จะนำเสนอการประกอบแบตเตอรี่ ลิเธี่ยมฟอสเฟต ขนาด สองร้อย แอมป์ชั่วโมงนะครับ ในภาพชุดแรก หนึ่งในสองชุด นี่คือชุดแรกนะครับ สิบสอง โวลต์ สองร้อย แอมป์ชั่วโมง ประกอบเสร็จแล้วนะครับ เราทำการวัด โวลเตจ ระหว่างขั้วบวกกับขั้วลบนะครับ ขั้วบวกกับขั้วลบ โอเค วัดได้ สิบสองจุดเก้าห้า โวลต์นะครับ ซึ่งก็ อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ แบตเตอรี่ชุดนี้ก็ยังชาร์จยังไฟยังไม่เต็มที่นะครับ เต็มที่ก็น่าจะได้ประมาณ สิบสาม สิบสาม โวลต์ สิบสามจุดหนึ่ง โวลต์ ก็จะเคลื่อนย้ายนำไปติดตั้งกับ ระบบ กำเนิดไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ในโอกาสต่อไป แต่การเคลื่อนย้ายนี้จะต้องหาวัสดุ ที่เป็นฉนวนไฟฟ้ามาคลุมทางด้านบนที่เป็นการต่อเชื่อมของบัสบาร์ที่เห็นเป็นโลหะสี เป็นอลูมิเนียมสีเงินตัวนี้ ไม่ให้สื่อนำไฟฟ้า ทำให้เกิดการลัดวงจร ซึ่งจะทำให้เกิดการ spark อย่างรุนแรง เนื่องจากกระแสสูง นะครับ ถึงจะทำการเคลื่อนย้ายได้ วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวผมก็จะหาอะไรมา ที่เป็นวัสดุฉนวนเนี่ยเป็นเช่น พลาสติก หนาๆหรือกระดาษหนาๆมาปิดส่วนบนของแบตเตอรี่แต่ กระดาษหนาๆนี่ไม่ปลอดภัยถ้าฝนตกนะครับเดี๋ยวต้องหา วัสดุที่ที่ไม่เปื่อยยุ่ยแล้วก็ไม่ ไม่เปียกน้ำมาปิด แล้วก็ห่อหุ้มก่อนจะทำการเคลื่อนย้ายอีกทีหนึ่ง วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็เพียงเพียง วิดีโอก็ยุติแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ